อันนี้คือสมุนไพรน้ำใช่ไหมน้องเวท
ใช่ทวารน้ำมั้ง
ถวันน้ำนะ
ถ้าผิดไม่จำอ่ะ
อยู่ละกิโลคุยบาทเลย
เยอะอะ
ผมถามกิโลใช่กิโลเยบาทนะ5 บาทนะครับผม
5 บาทแต่น้ำหนักเราต้องตากแห้งนะ
ต้องตักแห้งอีกนะ ก็คือเขา
อายุนะบ้า เฮ้ย
นะข้างทายอ่ะหรือมั้งท้องอี้อ่ะมั้ง
อืม ทางเออะไรเยอะนะ
น้องอินนาซีได้ไหม
ฮะ
ซีได้ไหม
เตี้ย
ทีละทีละ
เนาะ
ข้างนะเบ้อ
ก็คือเขาทำเขาอยู่ที่เนี่ยคือเขาอยู่เป็นที่ของเฒ่าแก่นะเฒ่าแก่ให้อยู่ก็เหมือนว่า
ใช่พี่นะ
ให้ดูแลไร่ด้วยอะไรด้วยเขาไม่ได้ให้ตังค์จ้างนะเขาก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ขอให้อยู่นะครับดูกวาดให้แล้วนะกวาดนะโอเค
น้องมอสเก็บอ่ะ โอ้โหกระมังน่าสงสารมากเลยดูทุกคนแตกหมดเลยอ่ะ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะ
มีจานไหม
จานสองสามใบนะ
อ๋อก็มีจานอยู่แล้วก็หม้อ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับน้องมอสนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับวันนี้เราก็จะไปซื้อของแล้วก็ไปเยี่ยมไปดูสองแม่ลูกที่น้องเบสเนี่ยเจอกันนะครับผมก็จะไปดูความเป็นอยู่ของเขานะผมเองเนี่ยยังไม่เคยไปเลยไปครั้งแรกเลยก็จะไปซื้อ พวกน้ำพวกขนมอะไรให้เล็กน้อยนะก็ของอาจจะมีไม่มากไม่มายนะทุกคนก็ตามศรัทธาที่เราให้นะแล้วก็เราอยากไปดูด้วยนะว่าการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพร้อมเนี่ยเราไป ซื้อของกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ถึงร้านค้านะครับผมก็จะมาซื้อของให้สองแม่ลูกนะ ก็จะมีซื้อน้ำแพ็คหนึ่งนะครับผมก็น้ำส้ม3 ขวดนะ ซื้อไว้แล้วนะครับ
ก็ต้องซื้อหนึ่งร้านเลยนะครับผม เขียวจะซื้อให้ก่อนครับผม
ผมได้สั่งไว้แล้วนะ จะมีแกงหอย นี่เหลือ1 ถุงพอดีนะ มีแกงหอย แกงหอยใส่ขมิ้นนะ มี1 ถุงแล้วก็จะมีลูกชิ้น ให้น้องนะ ไม่ใส่น้ำจิ้มนะ แล้วก็มี ผัด เผาเชยนะครับ เส้นสปาเกตตี้นะนี่ สดๆร้อนๆเลยเพิ่งผัดมานะนี่เลยทุกคน น่าทานมาก โอเคเดี๋ยวเราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาสองแม่ลูกกันเลยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมของมาเรียบร้อยนะก็มีน้องเบสมาด้วยนะครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับผมเบสนะครับ
ครับผมแล้วก็มีน้อง
สวัสดีครับน้องนิว
นิวนะครับผม
น้องนิวบาร์เบอร์นะครับผม
นิวบาร์เบอร์ใช่ไหมไม่ใช่นิวบาร์บอยนะ <laughs> ก็นี่นะ
น้องลิดิว
สวัสดีครับน้องดิดดิวนะครับผม
ช่องอะไรนะดิวพลังงานเหรอ
ใช่ไหม นี่นะน้องผมก็มาน้องเบสพามานะ
ไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเนี่ยเข้าไปหาสองแม่ลูกกันนะครับผม
ครับผม เห็นบ้านแต่ไกลนะ
คือวันนี้เราน่าจะสร้างกระต๊อบให้เขานะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาตัดไม้ให้เขา
ครับผม
ว่าอากาศร้อนนะ ไปพี่นะ
นี่เพิ่งจะประมาณ9 โมงนะแดดจ้าเลยนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็มีหนุ่มๆเนี่ยมาช่วยถือของที่มันหนักๆนะมีนมมาด้วยนะคะผมนมนี่เราซื้อมาเพิ่มนะ นมให้น้องอ่ะ นู่นใช่ลูกเขาเปล่าเบส
ใช่ใช่ใช่ที่โดนไอ้หมอผีสมิงจับตัวไปอ่ะแล้วผมไปช่วยแล้วผมพามา
นี่ใช่ไหม นี่
หนุ่มเอ้ย
มือฉันนั่นแหละ
อันนี้ละ
เอาที
หนุ่มเอ้ย
ดี ใช่ที น้ำมือนั่นแหละ เขาบอกเขาตัดสมุนไพรอะทุกคน นี่บ้านเขา
เนี่ยที่เขาอยู่นะ
นี่ก็ชูเชอ นี่เรามาไว้ของนี่เลย
เดี๋ยวของก็ใกล้หมดละ
โอ้ทอเจ๊เหรอ โอ้สภาพบ้านเขาทุกคน
ก็คือ ต้องสร้างให้เขาใหม่เราคิดว่าเราจะไปสร้างฝั่งข้างๆห้วยอะพี่นะ
ข้างๆห้วยใช่ไหมมันเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่มันเย็นเราต้องหาตัดไม้ในป่านั่นนะเราก็สามารถเข้าไปตัดได้นะครับเราตัดแค่พอใช้นะเราไม่ตัดเยอะเกินไป
นี่นะโอ้โหดู
นี่ครับก็ ต้องให้เขาอยู่แบบชั่วคราวก่อน
เขาใช้ ให้อยู่แบบชั่วคราวนะเวลาฝนตกนี้ก็มีพวกแมลงพวกแมงป่องเปียกหมดโอ้โหน่าสงสาร
แมลงแล้วก็เปียกหมด ใช่ผมเคยมาแบบผมมาช่วงนั้นฝนตกพอดีเลยเปียกหมดเลยพี่นะแล้วก็
โอ้
ไอ้คืนนั้นอ่ะน้องเขาเนี่ยโดนตะขาบกัดเลยนะคือมือบวมเริ่มเลยอ่ะ อืม
ดูสภาพบ้านทุกคน ถือว่าเก่งนั่นอยู่กันสองแม่ลูก
ใช่ใช่
ทุกคนสภาพบ้าน
ก็อันนี้ก็ไม่ใช่บ้านเขาหรอกคือเท่าแก่เขาเนี่ยให้อยู่
ก็แกให้อยู่ใช่ไหม
ไปลองเข้าไปหาเขาไปเป็นว่าเขาทำ
ไป ให้ หรือเมื่อก็เพียงเฉย เพียงเฉย เยอะนะดอง ไส้บุยเหรอ
อืม
อันนี้คือสมุนไพรน้ำใช่ไหมน้องเวท
ใช่ทวารน้ำมั้ง
ถวันน้ำนะ
ถ้าผิดไม่จำอ่ะ
อยู่ละกิโลคุยบาทเลย
เนี่ยแบบ
ผมถามกิโลใช่กิโลเยบาทนะ5 บาทนะครับผม
5 บาทแต่น้ำหนักอย่างเราต้องตากแห้งนะ
ต้องตักแห้งอีกนะ ก็คือเขา
哎呀，那把，嘿，
นะข้างทายอ่ะหรือมั้ยท้องอี้อ่ะมั้ง
嗯，当伊啊，那我那，
น้องอินนาฟีได้ไหม
ฮะ
对呀，
ฟีได้ไหม
ทีละทีละ
对呀，
ข้างละเว้ย
ก็คือเขาทำเขาอยู่ที่เนี่ยคือเขาอยู่เป็นที่ของเฒ่าแก่นะเฒ่าแก่ให้อยู่ก็เหมือนว่า
ใช่พี่นะ
ให้ดูแลไร่ด้วยอะไรด้วยเขาไม่
ใช่ใช่ใช่
ได้ให้ตังค์จ้างนะเขาก็
ใช่ใช่ก็ขอให้อยู่ฟรีอ่ะ
ขออยู่ฟรีอ๋อก็คือป้าแกเนี่ยก็ทำแบบว่าหาสมุนไพรมาประทังชีวิตนะ
บางทีใช่บางทีเขาก็เอาแบบอะไรน่ะก้านมะพร้าวเหรอทำเป็นไม้กวาดอะพี่นะ
อ๋อ อ๋อทำไม้กวาดแล้วก็ขายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กำละ20 บาทอย่างเงี้ย
โอ้โหก็ยังดีนะ
นี่ก็เป็นลูกเขานะ
นี่
那哇，
เนาะวะ
นะวะ
那我给太了了，
นะวะ
嗯，给太了，
เนเบื่อเชยเด้อ
给他，
ลงมาข้างล่างนี่เนาะวะ
这个。
เบอร์เสีย
น้องๆ
โย
นี่ดา
สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีน้องๆเออกูว่า
กูเลยดีนะ จ้า
อืม
มีทุกคนเก่งนะเขาเก่งมากเลยแบบว่าหาสมุนไพรก็ประทังชีวิตแล้วก็หาพวกอะไรนะก้านมะพร้าว
เออเออเล่นมา
ใช่
ขายกรัมละ20นะ โอ้โห
ก็พอเลี้ยงชีพเลี้ยงชายเขาได้ก็พออยู่ได้
ใช่อยู่แค่สองแม่ลูกนะถือว่าเก่งมากนะ
อืม
ก็เวลาฝนตกนะก็ เปียกฝนบ้างอะไรบ้างนะ
ในคีนั่นละไอ้เจ๋อมึง ในคีไอ้มา ในคีนั่นละไอ้มา
โอ้ น้องเบบอกมีดไม่ค่อยคมนะ
มากล้องกับเรา
ยเคเนาะ
เออ
มันคนนะคะนะคี
ในคลีเนี่ยในคลี
ไอ้นี่แล้วยังปกตินะคะเราเรียกคี
อ๋อโอเคนะ
คีอ๋อคือสอนน้องเบสนะ
โอ้
ไอ้น่ะใบแล้วเนอะน่า
คีแปลว่ามีดนะทุกคน
อันนี้มันแห้งแล้วพี่จินดาไม่งั้นจะสับง่ายกว่านี้นะมันแห้งเกินไปนะ
ได้
ถ้ามันสดๆจะง่ายมากเลยใช่ไหม
ใช่ถ้ามันสด คือเมื่อมันสดเจีย <laughs>
ไอ้
มันแห้งแล้ว
มือเนื้อทำยันเบอร์ช่วยตีพ่อชีเห
นั่นนั่น อะไร
ช่วยตีพ่อชพูเสนะ
เออ
เออ
โอ
เสีย้ จะที่
เนี่ยทุกคน
ลองเนี่ย
เขาอยู่เนี่ยเขาก็
ที่ลองเอ๊ะ
ไม่ได้อยู่นิ่งนะเขาก็รดน้ำให้เถ้าแก่เขาด้วยนะมีมะนาวเนี่ยสายยางอยู่นี่นะเขาก็รดน้ำให้นะนู่นสวน เล็กๆน้อยๆของเขานะ เนี่ยเชื่อว่าพี่เอาที่เอาลูกชิ้นพี่จะไปเจอเลยเอามาน้ำส้มเลย
เดี๋ยวมีบาลีหรือเปล่า เอาไปครับพี่ท่าน
โอ้ป่ะ
ไม่ใช่ที่เราเอาใช่ได้
เดี๋ยวผมบอกว่าให้มาพักนะ
มานั่งคุยกันก็กันนั่งกับมือ
มานั่งคุยกัน
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอาไปนั่นเลย หรือจะไปบ้างเจ๊
ก็คือ
ให้ผมสิให้ไหม
มันร้อนด้วยนะ
ใช่
มันร้อนเขาก็อาจจะหน้ามืดตาลายนะทุกคน
แล้วเมื่อ
พูดเราก็นะโอ้โหแดดร้อนแดดจ้านะ
ก็เขาก็อายุยังไม่เท่าไหร่นะพี่จินดาก็อายุประมาณ40ก็
เนี่ยเลยใช่
วัยรุ่นนะ
เหรอ
เนี่ยไม่ใช่เยอะ
โอ้โหเลยใช่เยอะทุกคน
บ้านเขาลกมากเลย เนี่ย
45นะ
ยังไม่ใช่อ่ะ
โย่ไม่ใช่เอาชิ้นเยอะแกเอาดีท่าได้นะ
หลีทางนะคะหยอดเต้ก็ช่วยนะเธอหยอนี่นะน้ำ
สบายดูอ่ะสบายดูสบายดู
แล้วเหลือเขา
อย่าเลย
เหลือเขา
เยอะ
สวยนะคะเลย
เอาน่ะวะ
นวะนวะเขา
เป็นไงหนักไหมพี่นะ
นี่ค่ะแต่หนักนะ
ครับ
ฮะอามูบะ
อามู
ไอ้อามูท้องเรีย
เอามือท้องเปียกมือท้องเปียกอะ
อามูได้
ไอ้ยังเขาช่างเนี่ยยัง
โอ้โหแต่ว่ามันก็พอเย็นนะเพราะอยู่ร่มไม้นะ
เย็นเย็นพี่นาเย็นเพราะว่าไม่อยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยเย็น
ใช่
น้องนิวก็ขยันมากเลยนะครับดูกวาดให้แล้วนะกวาดนะโอเค
น้องมอสเก็บอ่ะ โอ้โหกระมังน่าสงสารมากเลยดูทุกคนแตกหมดเลยอ่ะ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะ
มีจานไหม
จานสองสามใบนะ
อ๋อก็มีจานเนาะแล้วก็หม้อ
ยู
ประทานอิน
เย
เรีย
เนอะวะ
พวกในช่องอ่ะอาม่าโจชีเนอร์พอคิดอะ
อืมดีครับ
ไอ้เหี้ย
ตั้งนานใครแล้ว
เหี้ย
อย่าอยู่เลยแล้ว เออ ข้าตาดูอ่ะ
โย
เอ๊ะ
โย
อะไรอะไร
โยนะสู้นะสู้
เดี๋ยวอ่ะ
นี่เลยนะครับทุกคนที่พี่จินดาซื้อมาให้นะครับก็เป็นสปาเกตตี้ของ
คนกะเหรี่ยงนะ
ใช่ครับผม
นี่นะ แต่ว่ามันน่าทานมากๆนะ
ใช่อร่อยนะ
สบายดูอ่ะ เอ
เมื่ออ้อนเยอะอุ้ยเชีย
เดี๋ยวมาเอาเชื้อ
โอเคก็เผลอไป
อุ้ยอยากเมื่อ
เอาไว้
เปีย
มันช่วยกันนะ
เขาบอกอร่อยนะ
อร่อยนะ
เดี๋ยวเอามาแล้วค่อยหยิบเบี้ยนะว่า
ลองคาลองคาเสร็จ
นะวะ เอาเชื้อ
ในเรือ
เออ เอาเรียละเจ็ดละเจ็ดละเจ็ด
อืมโอเคยังเจนนะเดี๋ยวโอเดน้ำส้มนะมา
ใช่นะใช่นะ
เผ็ดหน่อยๆนะ
ไอ้โดดใช่นะไอ้โดดใช่นะ
เดี๋ยว เอ้ยออนได้อยู่นับตรงที่โบเทปเบอร์เนี่ยมือเทปบนนะ
อ่าบ่เท่เท่เท่
นี่ละนี่นะ สำหรับดูอ่ะสำหรับพาดูเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เกี่ยวมากับมึงแกซ้ายน่ะกายอ่ะ
เหรอ แม่แม่แม่เออ
กับมึงแกน่ะมึงแกอยู่แก่ว่าบ่เหม่อบ่คือดองเวอร์เตนั่นอะไรเตได้ละปอ
ก็น้องเบนบอกว่าจะมาสร้างบ้านเขาใช่ไหม
นวะนวะเอาอุ้ยกันนะ
ใช่ใช่จะมาสร้างที่อยู่
ก็ต้องมาตัดไม้
ใช่เดี๋ยวจะเรียกพี่ตั๊กมาด้วยนะ
เออ นวะ
ใช่แต่ไม้เนี่ย
จะได้ช่วยๆกันให้เสร็จไวๆไปเลยนะ
เราตัดแต่เราขอผู้ใหญ่บ้านก่อนนะเราแต่
นวะ
อืม
ว่าเราต้องขออนุญาตเขาถ้าตัด
นะ
ใช่ใช่
มั่วๆไม่ได้นะป่าไม้มาจับนะ
ใช่ครับทุกคน
เอาอุ้ยกันเอาอุ้ยกัน มาเอาอุ้ยกันเอามาว่าอุ้ยกัน
เขาปอกลูกเขาใหญ่ เดี๋ยว
อ๋ออามา
โน้ยอยู่ผู้เราค่ะเสียพันลมเสียโอ้เสีย
มาลงว่า
มีเสียโอ้ยนะ
มีอะไร
มีโอ้ยเบอร์โตต้องใช้โซลาร์เซลล์พี่นะ
อ๋อ โซลาร์เซลล์ใช่ไหมโอ้โห
ใช่เราต้องซื้อโซลาร์เซลล์
อยู่ไปนานๆก็ร้อนไปกันนะสังกะสี
ร้อนนะสังกะสีนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้วก็เราจะใช้หญ้าคาดีกว่านะ
หญ้าคามันน่าจะ
มันเย็นกว่านะครับพี่ FC ครับ
ดีกว่าใช่
เอา
เดี๋ยวเราจะต้องสร้างไอ้นี้ก่อน
ลมก็ไม่มีนะ
อุ้ยเหรอ
เนี่ยไม่กระมันเนี่ยนะจะจ่องไอ้เสีย
อ๋อ
แต่ว่ายุงไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะแต่ว่าอากาศเย็นผมเคยมานอนอยู่รอบนึงนะพี่นะ
อยู่กันแบบนี้ได้น่าสงสารนะ
น่าสงสารดิ
ดีนะที่น้องเบนนะมาเจอน้องเขาก่อนแล้วน้องเขาก็
ใช่
พามาอยู่มาบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋ออุ้ยเสียอร่อยไหม
อร่อยมา
อืม
อร่อยอร่อยจริงๆนะ
เออจริงนะ
แต่ อย่าใครแล้วตั้งแล้วตีไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยคือไปเจอละเอออันนั้นโอ้จงอ่ะ
โอ้
โอ้ล่ะอ๋อน้องก็คือได้เรียนนะ
ใช่
โอ้ปอนนี่แหละเนาะเออคือจะ
มัว
หมูแอ
เออ
อ๋อชื่อหมูแอ
โอเคปวดแต่เหรอ
ปอแซ่ อ๋ออยู่ปสามแล้วทุกคนปสามนะปแซ่โอเคปแซ่นะ
โอเคนะปอแซ่
ปแซ่
อืม
สองสามอ๋อก็ประมาณเขาพูดไม่ค่อยชัด
ก็ปสามเขาพูด ปสาม ใช่พูดไม่ค่อยชัด
ปสามปแซ่อ๋อปสาม
ใคร ใครแล้ว
อ่า
ใครแล้วป้านะเราบ้าบ้าเนี่ย
อ่าปแซ
ปะเต้
อืมปแซก็ปแซนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเอออ๋อเออ
เยอะเนาะ
โอ้นะซ้อนนะ
แต่โอ้โอ้ยตรงโอเคนะเดี๋ยว
สบายอ่ะสบายอ่ะ
เขาขอบคุณใหญ่เขาดีใจอะ
ใช่
สำหรับนะ
สำหรับกูกันเดี๋ยวนะ
ชาวบ้านทุกคนก็คือขอบคุณทุกคนนะ
อ่า
อืม
เราก็ต้องแบบยิ้มแย้มหน่อยนะพี่จินดานะ
ใช่
เรามาก็ต้องมีแบบความสุขหน่อยนะครับพี่ครับ
ใช่แล้วก็แกล้งหยอกๆเขาหน่อยให้เขา
ใช่หยอกเล่นๆให้เขามีความสุขนะ
หัวร้อนนะ ใช่ไม่ให้เขาเครียดเกินไป
เพราะว่าเขาอยู่กับ ใช่เขาอยู่กันสอง
สองแม่ลูก
แม่ลูกเนี่ยอาจจะแบบไม่มีรอยยิ้มไม่มีอะไรพวกนี้เราก็ต้อง
ใช่
อันนี้กันไปนะครับพี่ครับ
หยอกหยอกให้เขามีความสุขกันไปนะอยู่ในเมื่อเมื่อฉันเนี่ยเด้อในเมื่อตุ้ม
ใช่
ในเมื่อวีได้เสร็จอ่ะ
เดี๋ยวเล่น
เขาไว้จะกวาดบ้านรอบๆนี่นะ
อืม นี่นะพี่นะ ให้เขาพาไปดูไร่ว่ามีมะนาวแล้วเอานำไปเด็ดไปกินได้อยู่เขาบอก
โหเขาก็ ดีนะ นี่ก็ อยู่เธอ
รีอยู่เป็นน้องไกลอ่ะกันเมื่อ
มันเดือด
นี่เลยนะครับพี่ FC ครับก็เขาใช้สแลนเนี่ย ล้อมรอบนะครับผม นี่ผ้าห่ม ก็คือเขาอยู่แบบนี้น่าสงสารมากเลยนะ
ถ้าเดือดพูดเลย apa mah
นี่โจก็ไปช้าๆนะเขาเดินไม่ค่อยไหวเขาร้อนด้วย
อืมอ่ะพี่นะ
ของชาเนี่ย
你在哪里个里啊？
เออเออ
过来个里，里个路呢，เราก็ถ่ายตัวเลย
อะไรนะอะไรมันเหลี่ยมอะไรมัน
ลี
เอ้ย
โยนะมา
จะพ่อ
กลี
ตาที่นั่นแหละ ตา
อาตที
ตาพญานาคหลวงข้าวนะตาคนแหละ
哎呦，สตีเยอะเพื่อนน่ะซามันมะนาวนะ
รู้อ่ะ
เมีย เมื่อ 哎呦มะนาวเลยเนี่ยซาเลยแล้วนะ
เนี่ยพี่นะ
อายุอาตที
ฝั่งนู้นน่ะ เราไปดูฝั่งนู้นให้เขาพาไปหน่อยมันลีเกิดรู้นะโอ้มาก็ถ่ายแบบ
ตรงนู้นมันล่มมากเลยนะ
ลีแน่ลีแน่
นี่รีบละ นี่รีบไว้อะ
นี่เอ๊ะ
รี รี
แล้วจะเตี้ยเธอเนี่ย
เออสเตียเชอ
นี่เธอเอ๊ะ อ๋อเยอะ
อ๋อ เขาบอกนี่เป็นเที่ยวตะแก่นะเขาไม่ใช่ของเขานะแต่เขาก็อยู่แบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยรดน้ำให้จนมันโตนะทุกคน ก็คือเขาไม่ได้มีรายได้ตรงนี้เขามีรายได้แค่ตรงหาดสมุนไพรนะแล้วก็ขายได้โลละ5 บาทนะ
เจ็บแล้ว
ในคลองเฉอ ค่ะเขาเจ็บๆนะ ในคลองเบิ้ลนั่นแหละ เบิ้ลนุกไก่ฉี อ๋อเนี่ยใจอ๋อคือสมุนไพรเสร็จนะเชื่อแล้วก็
ที่น้องนี่ชอบนะ
เขาปวดเข่าปวดหัวเข่าด้วยทุกคน
哎呀哎呀你出去哎他嘛也哦这了了
อืม
ที่
โอ้โหมะนาวเต็มเลย
แค่ไม่ให้นะเมื่ออัน นี้
ใช่เรามองให้ลูกสีอ๋อให้ลูกไหนแม่อะ
อ่าเออเย็นเลยเดี๋ยวเราเท่แล้วนะ
ใช่ อ๋อ
แต่ว่าเออเดี๋ยวมันดีหรอ
เออยังเหมยก็ยังเหมย
เอออายุเราอยู่ที่เธอ
เออเออเออ
โคตรเนี่ย
เต็มเลยนะทุกคน นี่เขาปลูก นู้นเขาก็ใช้ในการอาบน้ำก็คือห้วยนะข้างล่างนู้นทุกคน แต่ห้วยน่ะน้ำเริ่มแห้งแล้วนะถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งน้ำจะแห้งนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มันก็พออาบตักอาบทีก็แบบว่ามีทั้งฝุ่นทั้งอะไรด้วยนะ แต่เขาก็ต้องยอมอาบนะถ้าไม่อาบน้ำเลยก็ไม่ได้นะทุกคน
哎呦，我呀，也没太了啊，
หายละ
กูเก๋
จะกูก็หายละ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ กลับมานะมันร้อนนะ
ยัง ไม่
เดี๋ยวใส่กาดูดิเป็นเนื้อ
ถ่ายตั้งเลย
เดี๋ยว ลูกนะเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเขาจะไปกวาดบูกวาดบ้านด้วยนะเขายังไม่ได้ทำงานบ้านเลยเขาบอก
เนี่ยไปแย่เยไปแย่เองนะ
พอดีเลย เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะมานะน้องเบกก็ไม่ได้บอกไว้นะทุกคน
ใช่ 哎呀那
โหแดดร้อนมากเลย
เราพูดเวอ่ะเราพูดเวอ่ะ
เออ ตาฟูเวละ
ถ้าพูดเลย
เขาก็คนรู้จักกันนะเขาบอกนี่ใครเขาบอกก็แบบคนรู้จักกันนะ ถ้าภูเวก็พี่น้องรู้จักกันเนี่ย
เดี๋ยวนั้น
เดินที่เดียว โหเขาก็เจ็บขานะ โหดีนะที่แบบยังมีสมุนไพรมาช่วยเขาเขาก็ทำงานในบ้านหากินแบบว่า ขายสมุนไพรเพื่อประทังชีวิตนะทุกคนโหชีวิตน่าสงสารนะ
เดี๋ยวฉันได้มา
มีไข่ไก่เยอะ
เออช่างได้แต่ที่ก็
อ๋อที่ได้มา
อย่าเขย่าอย่าเขย่าอย่าเขย่า
จะเป็นไข่ไก่ชนเหรอ
เออนั่นเราพละเย็นนะ
ของเท่าแก่นะ
เออใส่นะใส่นะ
เอออันสุดท้าย ไม่สามเมียนมีลูกเดียวโอ้รองเท้าเหรอที่ฉันได้เหรอ
อุ้ย
อ๋อโอ้บางทีว่างๆนั้นเนยก็ เดี๋ยวคุยเยอะเสียทีแม่
นี่อยู่ในเขายาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะ
เขาบอกบางทีเขาก็ไปสวิงปลากินประทังชีวิตเหมือนกันนะทุกคน
อ่ะหนูว่า ไม่รู้
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็
เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยนั่งอันนี้ก่อนนะก็
ใช่นั่งคุยกันก่อน
มอนแล้วไปเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเรานั่งคุยกับ ป้าเขาก่อนนะเพราะผมก็มาเยี่ยมกับน้องมาครั้งแรกนะ
เดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนนั่งคุยเล่นๆนั่งแบบ
ครับผม ให้
นั่งพูดคุยว่าจะเออ
ใช่จะได้ช่วยเขาตัดสมุนไพรนะ
อืม
ก็เนี่ยทุกคนป้าเขาก็นั่งสับนั่งคุยกับป้าเขาได้สักพักหนึงแล้วนะเขาก็นั่งตัดสมุนไพรของเขานะ นี่ไว้ผมว่างๆเนี่ย ผมก็จะมาหาแกอีกนะแล้วก็สร้างกระต๊อบเนี่ยน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะก็จะมีพี่ตั้งมาสมทบด้วยนะเราต้องไปตัดไม้ไผ่ไม้อะไรอีกนะทุกคนเพื่อจะช่วยเขาสร้างบ้านนะ เรามาหาเขาเนี่ยเขารู้สึกดีใจมากนะที่เอาของมาให้นะ เพราะว่าบางทีเขาก็กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะบางทีเขาก็สวิงปลาได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคนก็อยู่กันแค่สองแม่ลูกนะไฟฟ้าก็ไม่มีพัดลมอะไรก็ไม่มีมันค่อนข้างที่จะร้อนนะผมมาอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่ายังดีที่มีต้นเนี่ยต้นลำไยอะยังพอให้มันเย็นได้นะทุกคน
หนูมา
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมกับน้องมอสด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับก็เมื่อสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
เปิดจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ